บ่เงินดอกนี่เราแต่งจัง บ่เงินดอก จึกจึกจึก บ่เงินดอกว่าเจ้าสิไปกับใคร บ่เงินดอกว่าเจ้าสิไปทางใด เออในตามสบายเดี๋ยวไปลงแล้วบัดนี้ ไปกับรุ่นน้ำกล่องรุ่นน้ำตั้งขึ้นมาเดี๋ยวเด้อ บ่เงินดอกว่าเจ้าสิไปกับใครบ่เงินดอกอะไร เชิญเลย
อาจารย์ดำงุ่มด่าเลย
ไม่ค่อยก็จะอยู่เมื่อกี้เขาก็ลุกไปเลย ไปรุ่นน้ำกล่อง
ลองเฮียงต้นฉบับ
เชิญเลยตามสบาย บ่แม่นแล้วเด้อบัดนี้ เดี๋ยวเด้อ
ยายพี่มองนะ
ไม่แล้วครับแม่
แม่เคลียร์ใหม่แล้วแม่เคลียร์ใหม่แล้วนึกจิ้มแล้วบัดนี้ เคลียร์ใหม่แล้วพี่น้องเคลียร์ใหม่แล้วไปเฮาไปกันเด้อ
ขออนุญาตด้วยครับขออนุญาตเด้อ
น้องไม่กล้าหรอก
ลบรถก่อนเด้อครับแม่
สุดท้ายที่เขาไหม
โอ้ยนี่อย่างแจ่มเลย นี่รูปนี้สวย มาใช่
ครับ
มักเด้ออย่าสั่งเด้อ
อุ้ยเป็นตา สร้างรถเลยตลอด
ครับ
นับไปเบิ่งเราแต่เราเอารถขึ้นมา
เนี่ยแล้วบ้าง
เห็นแต่รถแต่เราใหญ่ เนียน เฮ็ดการกับผู้เฮ็ดการกับผู้จ้า รวยต่อเด้อเด้อดูแลลูกน้องดีๆโอ้ยจะแม่นเลิศเลิศนะ
อาชีพมากกับสบายจับผม
เรามาหาเสียงให้ร้านเรา <laughs> กินคลับนะครับผม
ปกติต้องสินี้จะเป็น แล้วแม่บ๊ายบาย
ไม่มือกดล็อกรถ ก็สั่งให้ใครเขาอยู่ดิ
สุดท้ายเขาใกล้นั่นแล้วใกล้เป็นลมแล้ว ร้านหอมหวนมาก
นี่มันต้องมัดไปมันเป็นน้ำจิ้มเลย มันเรียกอะไรอยู่
แยกบ่
บัวแล้วก็ของได้
ที่ประตูนะ เราจะใส่แบบ
นี้คืออะไร อภินิหารตลาด
แนวกินเต็มรถเลยพี่น้อง อาหารเต็มไปหมด นี่นะครับ อาหารเรา บ่ได้เมื่อไง เกียบบ่ได้เมีย เมื่อบ่ได้เมีย ไม่ใช่เมียนะเมื่อ
นี่ยังภาษา
เกือบไม่ได้เมื่อ เกือบไม่ได้เมื่อ จะไปซ้อมต่อ สื่อแนวกินแนวอยากไป เขาถ่าเขาได้นี่เนาะ
เนี่ย
พี่เราอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อ EP 44นะครับตอนที่มีชื่อว่า I Will Survive หรือต่อภาษาไทยก็คือกูยังไม่ตายนะครับอันนี้คือเขาคิดชื่อมาคือครูบิ๊กกี้นะครับ เบิร์ดบ้านแม่มีแต่คนหักโตเด้อพนักคุณแม่ละว่า บ้านแม่มีแต่คนมักโตมีแต่คนเข่าคางโตเด้อพนมา เข่าคางว่าเข่าคางกับบ้าว่าหรอพี่น้องว่าจะติดตามผลงานกัน นะครับ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างในการใช้ชีวิต นะครับ เราไม่ไปเอาคำลบคำ ไม่ดีว่าเข้าหูแต่เข้าหูเพื่อเขากับเป็นเขาถ้าเขารับแสดงว่าเขาเป็นตามที่เขาว่า ถ้าเราไม่รับเราไม่สนใจนะครับ นี่แหละ การไปต่างๆที่ต่างๆของคอยนี่ไปรับไปกสิแบบนี้พี่น้อง เขาเป็นศิลปินเขากับหากินน้ำข้นเนาะพี่น้องหากินน้ำความ กำลังใจของ FC เอ้าทำไมไฟมันติดอะนะที่เหลืองๆข้างบนมันไฟอะไรอ่ะ
ใช่
ตรงกระจกรถอ่ะ
อ๋อ
เปิดให้ยัง
มันต่อกับแฟนไง
อ๋อ EP 44นะครับกำหนดวันแสดงจริงวันที่8เมษายนนะครับ8เมษายนนี่ก็เป็นกลุ่มปิด รอบ พิเศษเลยแหละรอบแบบว่าลงละครนะครับเป็นละครเวทีเกี่ยวกับ เรื่องนี้จะเป็นเน้นไปทางเพศที่3เยอะมากนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามรับชมรับฟังว่า พยานพี่แน่สีน้ำเสนออย่างที่สีสอดแทรกความคิดอย่างสีสอดแทรกบทบาทอย่างสำคัญในเรื่องนี้ให้ครับ FC เขาได้รับชมรับฟังกันนะครับ คนรักน้องบิ๊กเยอะ ก็เบิ้งเอาละพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าตัว ทุกวันนี้ทำ FC ที่ติดตามผมอ่ะเขาติดตามตั้งแต่อยู่เมืองนอกแหม ใครจะว่ายังไงก็ช่าง มันเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว เนาะอย่าลืมว่าคนที่เขาติดตามคนที่เขารักเราอ่ะเขาติดตามผมตั้งแต่ผมยังเป็นเบบีเป็นเด็กน้อยอยู่เมืองนอกอยู่ดี เขาไม่ได้มาติดตามเพราะว่า ข่อยเป็นคนดังมากดังตอนนี้หรือว่าเป็นคนเจ้าของค่ายดี คำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมันมาตั้งแต่นานแล้ว มันไม่ได้มาจากผู้ใดที่แบบว่า มาจากความเป็นไม่ชื่อนี้ก็ คือตั้งขึ้นมาเอง
เบอร์ป้าด
ไปเมาตลาดมานี่กูว่ากูเสียมาตลาดใดนี่กูก็โอ้อยู่เด้อ
มันนับมาขนาดหนึ่งสองสาม
มันถือมาทำไมเมื่อกี้กูยังงงอยู่
มันมั่ว
ว้าย
ก็เลยบ่เอาเดี๋ยวว่า
มากที่ไหนเขาด่าเขาปล่อย
รับจบก็ได้รับจบก็ได้ แฟนหรือเปล่านัดแฟนมาไหมนี่
ไปทะเบียน88
ไล่เสียดาวคุณนี่พี่น้อง บอส มันเสื่อน
ผู้ใดจ๊ะ ผู้อื่นเขาบอก
เธอ เฮ้ยเธอเดินจะยังเสียวพี่
พี่โจเหรอ
แล้วเฮ้ยไปขอนแก่นดิ
โอ้ยนุ่น
โอ้ยคนผู้ใด
เธอไปนะ
เธอพนักมาอยู่ผู้ใดตรงที่ไม่อย่างจริง
เธอจะขับรถมาจะเห็นอุบัติเหตุเธอเห็นไหม
เห็น
อุ้ยตกใจหมดว่าสิรอดระวัง มาซ้อมเต้นค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว่าอยู่
งานผู้ใด
ว่าพี่ผู้ใดว่างมันจะคนมาผู้เดียวเลยสูง
เรียกไปรับก็ได้นะ
เชี่ยกับ
สวัสดีค่ะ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 
ถ้าไม่ซ้ำกันที่ไหนอ่ะ
เจ้าเฮ็ดไปของเพลงหมด
ชั้นไหนซ้อม
อันนี้เป็นเจ้าที่เป็นมวนอยู่เป็นปาร์ตี้เจ้าที่เป็น
ชั้นสามหรือเปล่า
ชั้นสามโอ้เดี๋ยวพอได้ยังสูงเนี่ย
ถ้าแตนพาไปชั้นสามเดี๋ยวลูกพา พี่นุ่นไปลูก
ว่ากี่
แล้วกินต้อง
ไม่กินเป็นกลุ่มเป็นงน
ไปชั้นสาม เราไปข้างล่างไหม
เยอะมาก
ไปไง ถ่ายลงกลุ่มให้เขามาซะ
บอยเจ้าของมากินก่อนไม่ทันกินได้เศร้า
เลือกออกก่อนเลือกออกก่อน ขอหมูปิ้งก่อน
แต่เศร้าคนท่านได้กินเขาอยู่
กินมาเด้อ
ถ้าจะเยอะไปกินแบบนี้ฉัน อ้าวเอ้ยวัน
ไม่กินหลาย ขี้โพสิออก
สีทำนีลาเอ้ามันคือลายสมุนปิ้งครับผม ตัวไหน
ช้ำๆเอาผักบ่ครับ
เอาเจียวปลามาหนึ่ง
หมูปิ้งอะไรนะคุณหมอ
เอาไม่ใช่หยิบเดี๋ยวนาที
บ่นี่ เจียว
เอาเจียวออกมา
บ่กินหลายปัญญามันอ้วน
กินข้าวก่อน เขาบอกเขาหลาแล้วเหรอ
ซุงเกนะวันเล่
อันนี้ของใครครับ
มาเด้อครับมาเด้อครับกินข้าวเด้อ
ถ่ายลงกลุ่มหน่อยนะไอ้เบนซ์นัตตี้ก็ได้
ครับ โอเคครับเดี๋ยวบอสกินข้าวเด้อบัดนี้
กินตรงนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกให้
โอเค
ส่วนพี่น้อง
ข้าวมื้อแรกแล้วนี่
เรียนมื้อ
ไปเด้อไปกินข้าวเร็ว ซื้อนักกินมาลงกลุ่มแล้วก็ แจกแจงพี่น้องไปแวะตลาดมาเมื่อกี้นี่ป้าเก็บบรอดวะ โดดร่มสกรรม อาหารมื้อแรกของวันเพราะไปประชุมมาทั้งวันทั้งวี่เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราซ้อมเดี๋ยวเราพากันดูสรุปกันว่าเพลงอะไรบ้าง มือเอื้อนนี่งานอยู่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายพี่น้องสคริปต์ใหม่ทั้งยวงโชว์ใหม่จัดหนักจัดเต็มคอนเสิร์ตโตเกียวบอกเลยว่าขี้แตกขี้แตกแน่นอนเพราะว่านักร้องเราวันนี้ครบหมดแล้วทุกคนเลย บอกเลยว่าแต่ละเพลงเลิศมาก หน้าตาแบบคนง่วงมาก
แมน ตอบแล้วแก้
คนดังอ่ะคนดัง3 ล้านวิว1 วัน3 ล้านวิวอ่ะ
ค่ะจะ4 ล้านวิวแล้วค่ะ
ป้า
ใส่เพลงเสร็จแล้วต่อไป
นี่ดิ
นักดนตรีก็ต้องไปเลี้ยง
อันนี้ก็จะมีเพลงใหม่ให้พี่โลกเซอร์ไพรส์เนาะ
นักดนตรีแล้ว
ใช่เพลงใหม่ อันนี้ล่ะ เพลงใหม่เช่นกันกับพิธีกรอดีตพิธีกรหลักของวงพี่น้องรอติดตามว่ามือเอิญพิธีกรเพิ่นจะมีคำก่อนใหม่ๆเปิดตัวทีมงาน300ก่อนป่ะ
บุยแมนประมาณ
หาชั่วโมงเต็มมาถึงก่อน
ก่อนหามชั่วโมงเต็มเจอกันพี่น้องมือที่อำเภอเฝ้าไร่เนาะจังหวัดหนองคาย เต็มวงใหญ่5 ชั่วโมงนะครับผมเจอกัน
มีกลุ่มปิดไหมครับผม
พรุ่งนี้มีกลุ่มปิดด้วยใครอยากซื้อบัตรกลุ่มปิดเป็น EP พิเศษ งานเรา3 วันเรียงกันน่ะ กลุ่มปิดซื้อใหม่ทุกวัน เพราะเจ้าภาพ คนละเจ้าหมดเลย เจอกันจ้ากับสคริปต์ใหม่ จัดหนักจัดเต็มเวทีอลังการงานสร้าง
ครับผมกำลัง ประชุมครับผมจัดคลิปใหม่ให้มันจุดจัดจุดจัดครับ
แอนนี่ยูริมาคนละเพลงถูกไหม
วงใหญ่ยาวๆครับผมงานดนตรีครับอยู่น้ำกันครับผม
ตอนนี้ได้4เหลือ2
สองเพลงเร็วสองเพลงเร็วอันนี้เป็นผู้ชาย
คืออะไร
ละครชีวิต
ลายเซ็น
แม็กคำสัญญาของหนุ่มบ้านนอกลีโอบ่หลอกกับบอลตายน้ำอูนเสียงพี่ทองเอิญนองขึ้น ชินจัง นั่นแหละเหลือยูริกับ
ก็ยังไงมีไม่มีเลยบอกเพลงกัน แต่งงานกันด้วยอย่างนี้เลยบอกว่าเขากัน
แต่นี้ยังไม่เรียงบีดนะคะ
เพราะเนี่ย
มันหลุดไปเลยใช่ไหม
มันคนละเฟรมเลยไหมแล้วเหลืออีกกี่เพลงในบล็อกนี้
อีกสองค่ะ
เพลงอะไรครับผม
ก็เอา
ไหว ถ่ายไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลย
อันนี้ไม่ใช่นะว่าใครดังไม่ดังเอาเปลี่ยนภาพใหม่หมดเลยการแสดงเราเป็นเราขายความเป็นภาพรวมเนี่ยแหละก็เลยอยากลองปรับใหม่ดูเพราะเราทำอย่างนี้มานานแล้วอันเด่นไม่เด่น
เดี๋ยวอีกเพลงหนึ่งอ่ะเดี๋ยวยูริยกไปของพูดละอีกเพลงหนึ่ง
อันนี้ยังไม่ร้อง
ไอ้นี่เพลงอะไร ฮะ
ฮักลายที่ผาแต้ม
อ่ะ
โดดไหม
มันไม่โดดแต่ว่ามันโดดมาลูกเขาเปลี่ยนเอาเพลงอื่นเขามาอีกวะ
หรือว่าหนูจะเอา
หรือจะได้
เพลงสองเอาเพลงหักบ่
ได้ค่ะ
หักเวอร์ชันหมอลำ
เพลงฮักเลยใช่ไหมคะ
ตามที่นี่เป็นที่ใหม่
ฮัก
ชอบมาก บอกกำลัง
เหลือวิเคราะห์เพลงนั้นไหมคะ
เพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงอะไรจ๊ะ
แต่งงานกันเด้อ
นี่
เพราะว่า เดี๋ยว
แต่ แอนนี่ริว
ที่นี่คือต้องฉีกกันเลย
สกีไม่พี่น้องอย่าลืมนะครับ
โอเค
กำลังใจทีมงาน
ตอนนี้นะคะ เปิดวงปุ๊บ เปิดวงละครชีวิต
เนี่ย
แน็กคำสัญญาของหนุ่มบ้านนอกลีโอบอลอกับบอตายน้ำมูลเสียงพินทองเอิญนองขึ้นทิ้งจังฮักแอนนี่แต่งงาน
ก็เลยมา
แต่งงานกันเด้อ
เบิ่งผู้ชายมีแจ้ง
แล้วก็เข้า สคริปต์2 ชั่วโมง ถูกต้องไหมคะ
ก็คือเขามาโชว์ตัวนั้นเหรอทีนี้
หัวน้อยแล้วก็บางละจันแดงกับเขียว เจ็บจุงเบยจิจ๊ะ
โอเคโอเคครับ
ที่เนี่ยเพลงซาเพลงแรกนี่
เป็นยังไง
ถ้าสิเป็นละครชีวิตนี่
ไปสอน
มันสิเปลี่ยนเป็นคนละแบบ
เสือสอบอยู่ห้องเทิงครับผม
ตัวนั้นก่อน
จวดไปจวด ลำพูนจวดจ้าจวดจ้าสายมันขาด
เสียงจวด
เสียงจวด
จะได้เดินแบบด้วยนะ
เราค่อยมาตามละครชีวิต
ติดตามด้วยนะครับในกลุ่มปิดพวกเราก็จะมีกลุ่มปิดนะครับ3วันนะครับจังไหนกับฝากนี้เด้อครับอย่าทีมอย่าป่ากันเด้อ
ต่อมา